โอเควันนี้ เราเสด็จมาเล่นเกมผี ใน อาร์ โอ Block วัน กับเพื่อนเอ่อกับเอ่อทหารที่ คอยเป็นองครักษ์ อ่าอะไรว่ารักษาเราไว้นั่นเองไปไปไป
รักษาความสงบไอ้โง่เอ้ย
นำเลยนำเลยโยมโยมนำเลย้
ไปเอ้ยสร้างห้องก่อนเฮ ยสร้างห้องก่อน
โยมโยมนำเลยเดี๋ยวอาตมาตามเอง
อาตมาพ่อมึง
<laughs> อาตมา
<laughs>
ไอ้เหี้ย
อาดู
ไอ้เหี้ยต้องโดนแล้วแหละไอ้สัตว์อย่างเงี้ย
โดนอะไรอ่ะโดนโดนอะไร
<chuckles>
ชัดขนาด
เหลืองโดนตำรวจ
ชัดขนาดนี้
<chuckles>
โดนตำรวจ
ชัดขนาดนี้ต้องโดนแล้วแหละไอ้เหี้ย
ตำรวจไอไอหมอตัดไอหมอตัดให้ไม่เป็นไรหมอตัดออกให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไฟแป๊บ
เอ้ยไม่ได้ดิไม่ได้ไม่ได้
มหนึ่งหนึ่งสองพี่ได้ <laughs>
ไอ้ก้าเราจะไม่เล่นไอ้ก้าเราจะไม่เล่น
ที่หมายแล้ว โอเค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 ถือว่ากูคอสเพลย์มันเขานะเพราะกูนับถือเขาโอเค
เออเราเราจะไม่ให้หมอตัดไม่ได้ไม่ได้เราเราต้องอัดเต็มๆเราค่อยตัดเอาตอนที่มันนานๆ
โอเค ใช่ใช่ครับ ใช่ ผม ผมผมผมนับถือเขานะครับผมเลยคอสเพลย์เป็นเขานะผมผมไม่
ถือไฟฉายดิเฮ้ยเดินเดินอะไรเดินมองทางไม่ไม่ได้ไอ้ตู่เลย
เอ่อเราเรานั้นไม่ใช้ไฟโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยแค่ฉาก cutscene เลี่ยนเนี่ยมันตกใจขนาดนั้นเลย
คือตกใจนึกว่ากูเจออะไรก่อนเพื่อน
โอ้ยอะไรวะเพื่อนแค่นี้ก็ตกใจแล้ว
เราเราน่ะไม่ใช้ไฟฟ้าหรอกเราต้องใช้พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อเป็นการรักโลกนะ
เฮ้ย หลีกเลี่ยงได้ไหมครับ
กูไม่เปิดกูไม่เปิดเอ้ยไม่ไม่อย่าพูดคำหยาบนะครับ
ครับโอ้เจอเรือว้าว
เราจะต้องไปหาไอ้นั้นมา
ที่นี่ด้วยตามจริงฮะ
ฮะ
ปรินิพพานแปลว่าตายแบบวะ เออไอ้เหี้ยนั่นแหละใช่ใช่ใช่อัตเอ่ออัตไอ้อัตมาเราเราเราเนี่ยเคยใส่ศพพี่ชายของเราให้ปรินิพพานที่นี่เลย
เออ เฮ้ยเลิกเล่นไม่ได้
<laughs>
เปิ่มว่าตำตำ
เฮ้ยคนเขาน่าจะชอบ
นั่งหลัง
ตำรวจตำรวจจะมาตามหาพวกเราปะตำรวจจะมาตามหาพวกเราปะ
นั่งหลังดูหลังเลย
<chuckles> เชื่อกูดิใครๆก็ชอบ
ตำรวจจะมาตามหาไหมปื้ม
ไม่รู้เงียบตอนนี้กูเงียบแล้วกูอยากอยู่ตัดอยู่กูอยาก
อ
<laughs>
อยู่ลงคลิป
ยากไอ้ก้าขอร้องอยากอยู่ในหน้าจอคอมเพื่อนเราไม่อยากอยู่ในคุก
กูยังอยากทำคลิปทวิตเตอร์ให้มันเสร็จไปสักหนึ่งคลิปก่อน
โอเคโอเค
เออก่อน
กูจะพยายาม กูจะพยายาม กูจะพยายาม
อย่าเล่น โอ้ <laughs> มองไอ้ก้านั่งข้างหลังแล้วมันแปลกๆ โอ้ไอ้ก้าระวังนะมันจะมีสัตว์ประหลาดอะไรไม่รู้โผล่มานั่นไงมาเรียว
มาเดี๋ยวกูพากย์เองนั่นนั่นเสียงอะไรนะ
โอ้
เออ อุ้ย เฮียเดี๋ยวกูพากย์เอง นายไม่ควรอยู่ที่นี่ประมาณนั้นหรอวะใช่ไหม
น่าจะ
What นั่นนั่นนั่นคืออะไร ไอ้นี้
เราต้องรีบ
เดี๋ยวกูเดี๋ยว
แปลไม่ทันเนี่ยแปลไม่ทันเนี่ย
เออทันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูต้องแยกเสียงได้ใช่ปะ ถ้ามันฉลาดมันแดกพวกกูไปแล้วแหละ There was close แปลว่าอะไรวะ
ก็เนี่ยมันเกมเออก็มันเกือบไปแล้วไงเพื่อนเกือบไปแล้วอ่ะนั่นมันเกือบไปแล้ว
อ๋อ แล้ว
ไอสัตว์จะแปลแต่ยังไม่รู้เลย
รีบไปเร็วโอ้รอดแล้ว
<laughs> มันมาแล้วอ้าวโอ้ยเหี้ยตกใจ
มันคงมากินไม่งั้นพวกเราก็จะเสียชีวิตไปชีวิตนี้ฟรีอ่ะ
โอ้ยเชี่ยพวกมึงนำดิ
เอ้ยอีกแล้ว
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมกูเอ้าอะไรอ่ะ
ไฟฉายเริ่มไม่ติด
กูจะไม่ใช้กูจะไม่ใช้โอ้เอ้างั้นกูใช้ก็ได้
โอเคแล้วเราก็มาอันนี้ปะมันมีตำรวจแล้วก็
สวัสดีครับ
อ่ะเปิดประตูด้วย แต่ประตูมันเปิดได้ไงประตูใหญ่ขนาดนี้ประตูออโต้อะ
อุ้ย ไอสัตว์ในปุ่ม
ตายพอ
อ๋อ
มันเกิดอะไรขึ้นกับเขาอะ
โว้โว้โว้
ไอ้เหี้ยนี่ขี้แอก
แอคใช่กูแอค
สำรวจ
ไหน
เอ่อภาคภาคภาคเสียงภาคเสียงมันก็ต้องแอคแอคแบบนี้แหละ
ที่
กุญแจอยู่ไหน
มันอยู่ข้างซ้ายปะเดี๋ยวไม่ข้างซ้ายมันเปิดได้
กูไปปิดไฟปิดผ้าม่านมาแล้ว
ปั๊บ อ้าวนี่ไงแล้วก็
เดี๋ยววันมันจะไม่ฟิตนะเด็กเกินไปเฮ้ยเฮียโดนรวบแล้วกู
ยายาไอ้ปื้มยา
<laughs>
คลิปนี้จะติดเหลืองไม่ได้
กุญแจนั่น นี่แหละ
ตำรวจตำรวจกระโดดรวบเลย
<laughs> โดนตำรวจกระโดดรวบ
<laughs> มีเงินไหมมีเงินไหม ไม่มีเหรอไปไปไปโรงพักแล้วต้องคุยกันอีกยาว
เฮ้ยมึงไปไหนกันนี่ไอ้เหยียดแม่สัตว์
อ่าอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่กับอยู่กับคนใส่แว่น
โอเคนะครับ อันนี้ผมผมไม่เคยเล่นนะครับอันนี้คือพวกมันเคยเล่นนะอย่าอย่าไปเชื่อมันนะมัน acting
โอ้
รู้ไอ้เฮียมาดูเลยกุญแจตรง
อ้าว
สัตว์ตกใจมากเลย
เออคือ
อ้าวตรงนี้อ้าวอ้าวเอ้ยปื้มจำได้วะทำไมกูจำไม่ได้วะ โอ้ปื้มต่อไป
กูตกใจยิ่งกว่านี่ตรงนี้เราจะมีเฮียอะไร อุ้ย
ถึงเราจะเคยเล่นมาแต่ก็ไม่จบก็เหอะเพราะว่ามันทางตัน
เดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยไอ้เฮียชิบหายแล้ว
เราตัน ไอ้ก้าข้างหน้าตรงเนี้ยระวังนะเว้ย มึงอาจจะกรีดแตกตายห่าไปเลยก็ได้
ขนาดกูยังปิดเสียงเกมเล่นเนี่ย
ระดับ กูเปิดเสียง
ถึงจะเปิดไว้ก็บางทีก็ไม่ได้ช่วยได้สัตว์ผีเดินใส่ไอ้เหี้ยเหมือนไอ้ปูเนี่ย
เออหนีมันก็เดินเดินมาใส่เลย มันต้องไปไหนก่อนนะ ต้องสำรวจก่อนใช่ไหม
ไม่น่าใช่ทางนี้
แล้วให้หาอะไรมันบอกว่ามันให้สำรวจนะเว้ย
ทำไม ทำไมกูไม่มีบทพูดอะไรเลยวะ
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ามึงไม่ได้หาไอเทมอะไรโง่
กูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้ อย่าตามกูดีวะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันกูก็ตามมึงมาแหละ
เรากลัว เราต้องตาม
This door is locked.
This door
We should check
มันไม่ล็อก
what inside.
นะ เราควรไป เช็คด้านใน
Find a way to open.
ว้าวมึงตายพ่อมึงตาย
เสียงอะไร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 
ไม่เฮ้ยเสียวหวัดเสียวไอ้ยานี่กุญแจ
กูไม่ได้ตกใจเมื่อกี้
ไอ้ยานี่ไงกุญแจ
โอเคฉันได้มาแล้ว
ได้กุญแจแล้ว นี่ไง
ห้องไฟ
โอ้ นี่ไง
แล้วก็อมองอาร์ตไอ้เหี้ย
อมองอาร์ตต่อนี่ไงต่อสายไฟเดี๋ยวต่อให้เองไม่เป็นไร
เดี๋ยวกูมาเปิดฝั่งนี้เอง
อ้าวต่อไงอ๋อต่อได้แล้วโอเคนึกว่าเมื่อกี้ต่อไม่ได้ ต่อ ต่อเอ้าต่อดีต่อเข้าไปอ๋อ สีเหลืองต่อเข้าไป แล้วก็สีฟ้า แล้วก็สีดำอมองอาร์ตเสร็จแล้ว
มายืนหน้าประตูรอดีอะ
<laughs> ไอ้กา
มันไม่มีอะไร
เต็มตัว ไฟติดปุ๊บ ไฟไฟติดปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยว
เรา
เออ
ตุ้มเลย
ไม่รู้เราไม่รู้
เออ เออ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  เออ
บรอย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  เฮ้อเฮ้อไฟดับอีกแล้ว เฮ้ย ไอ้ปื้ม เหยียบกันเต็มเลย ไอ้ก้าอย่าเหยียบไอ้ก้าอย่าเหยียบไอ้ก้าไอ้ก้า
วิ่งคลองไฟแล้ววิ่งคลองไฟมาแล้วไอ้เหี้ยเสียง
อย่าอย่าอย่าเหยียบไอ้ที่เป็นเศษกระจก
มึงต่อยกับกูไหมอ่ะมึงต่อยกับกูไหมอ่ะ
ไปดิ
มันอยู่ไหนไอ้เหี้ย
กูคนเล่น
มันมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว ไฟเดือดเลเวล แล้วไปไงนี่เศษกระจกเต็มเลย มันทะลุมันทะลุอันนี้ได้
กูได้เสียงอะไรของแกงเมื่อกี้ ไม่น่าใช่
ไม่เหยียบไม่ได้เหยียบกูไม่ได้เหยียบ
เฮ้ยเหยียบน้ำไม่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 
อย่าละกันอย่านะเว้ย
ตายแล้วตายเลยปะ
มันไป
ไม่
ไม่มันมีชีวิตอยู่แปดชีวิต
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เลย
เฮ้ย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 เหี้ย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 โอ้โอ้
เดินใกล้ๆอะเดินมาได้ยินเสียงเดินเวลาอยู่อยู่ใกล้ๆมันอะมันจะได้ยินเสียงเดิน
โอ้ กูตาย อืมอืม
ไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยนี่ไปบอกกวนมาไกล
อืม อืมอืม อืมอืม อืม
ไอ้ใกล้อะเดินใกล้เวลามันอยู่ใกล้ๆมึงอะอย่าเดินไอ้เหี้ยมันได้ยินเสียงเดินมึง
แล้วกูจะรู้ได้ไงว่ามาอยู่ใกล้
ก็มึงดูตรงหน้าเออ เวลาหน้าจอสั่นไอ้เหี้ยมันมาแล้ว รู้ไว้แค่นั้นแหละว่าเวลาหน้าจอสั่นแม่งเข้ามาใกล้มึงแล้ว กูได้ยินเสียงตึกตึก ตึกไอ้เหี้ย
กูไม่ได้เปิดเสียงเสียงเกมไว้ไงเหี้ยเปิดกูก็เปิดแค่สอง
ไอ้เหี้ยใครเหยียบกระจกอ๋อกูเอง
ตัด
ผีไปแล้วผีผีกำลังวิ่งไปทางประตูที่มัน
<laughs> ไอ้สัตว์
ตุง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 โอ้ตุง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  ไอ้กาเอ้ย Another level ขอหาก่อน
เอาเอาเอาสวัสดี สวัสดีครับท่าน
เพิ่มกูไม่
เฮ้ย เฮ้ย
ใครมันเหยียบเหี้ยแล้วเมื่อกี้
มึงพากูไป
ไม่เว้ย เมื่อกี้กูเดินกูกำลังจะเดินไปห้องข้างหน้าเว้ยแล้วทีเนี้ยแม่ง แม่งอยู่แม่งรปภมันก็ jump scare ไอสัตว์พุ่งมาจากกระจกไอปลีด ไอเวนนี่ไอ้เหี้ยมึงอะเจอกูชิบหายแล้วกูเหยียบน้ำ วิ่งไปแล้วไอ้เหี้ยวิ่งไปแล้ว
กูด้วยเพื่อนกูไม่อยากเล่นแล้วรีบรีบรีบเล่นให้จบ
ตรงเสียงตื้อตรงนี้มันก็ได้ยินใช่ไหม
เออ ไอ้กา
แล้วเราต้องข้ามไปยังไงวะ
ก็รีบๆเดินอ่ะ ชิบหายแล้ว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 
กล้า กล้า ไอ้สัตว์นี่ไปไม่รอกู
เอามาแล้ว กูเพิ่มกูกูยังรออยู่หน้าประตูเพิ่มกูยังรออยู่หน้าประตู รีบมารีบมา
แล้วทำไมผีมันเฝ้าอยู่ตรงนี้วะมันเข้าแต่ห้องเนี้ย มันเข้าแต่ห้องที่กูจะไปเนี่ย
เพิ่มรีบมาเร็ว
ฮะ
เร็วเร็ว
ฮะ เสียงอะไรเสียงอะไร
อย่าเดินอย่าเดินวะเหี้ยอะไรมึงบอกอย่าเดินแล้วมันไม่ โอ้ ไม่เล่นแล้ว
ไอ้
ไม่เล่นแล้ว
มันยากตรงนี้ไงไอ้เหี้ย
ไม่เล่นแล้ว
ไม่เป็นไรมึงมึงรอก็ได้มึงไปรอเอามือเหมือนที่มึงกับไอ้ปูนทำอ่ะ
กูกู
อืม
Hey, what happened? มันก็ไม่
ตายสองรอบแล้วมันก็จะมี passive
ไม่ก็ล่อล่อล่อผีอ่ะล่อผีกูไปเปิดอะไรไม่รู้อ่ะ บอก another level เอ้ย lower level ห้องนี้แน่ๆนี่เจอแล้ว
ไอ้เหี้ย
เจอแล้วมือกูต้องการมือ กูต้องการมือไอ้ปื้มทางไปเอามือจำได้ไหม
เอาตั้งสติงหลบสิ่งกิด เปิดเปิดไปไปไป
มึงหลบ กูเหยียบไปหมดกูเหยียบไปหมด
ระวัง
เฮียเพิ่มมึงอยู่ไหนเพิ่มเพิ่มไม่เอาไม่ทิ้งกูเพิ่มไม่เอาไม่ทิ้งกูเพิ่มเพิ่ม
แล้ว
เฮ้ยได้มือมาแล้วโอเคโอเคโอเคกู
เพิ่มอยู่ไหน เพิ่ม
เฮ้ย
มึงอยู่ไหนกูหาไม่เจอ
สแกนแล้วกูสแกนสแกนสแกน
เฮ้ย เฮ้ยพวกมึง
ปั๊บเรียบร้อย
พวกมึงพวกมึงอยู่ไหน
เดี๋ยวกูไปรับกล้าด้านหลัง
โอ้โอ้ โอ้
โอเค ภาวะ
กิ้งก่าเหรอ
ไอ้รุย
ผีกิ้งก่า
ปัง โอเคพวกเราน่าจะวาร์ปกันมาหมดแล้ว
มันคือผีกิ้งก่าวะ
นี่ไง รู้เหมือนกัน ต่อไปก็ไอ้ก้าต่อไปก็เป็น
ไอ้เชี่ยเพิ่มแดกว่าแดกว่าแล้วก็ได้พลังสุคุนะแล้วตบผีเลยแดกว่าแดกว่า
เอ้ย
อย่าเพิ่งเบียวไอ้ก้า
แดก
มากันทำไม
จริง
มา
ไอ้เหี้ยกล้าอย่าบัง
ไอ้ก้าอย่าบังมันต้องจำ
อยู่ๆเดินวิ่งชนประตูตกใจหมดไอ้สัตว์
เฮ้ยอันนี้ก่อนอันนี้ โอเคกดอันนี้ กดเลยผมอ่ะเออ
อ้าวฝั่งโน้นหมดเลย
เออของกูต้องอันนี้เปล่าวะ หนึ่ง
บน
สองแล้วก็อันล่าง ไม่วะ โอ้ใช่ด้วย สาม โอ้ของกูสองแล้วมึงก็อันหนึ่ง อะ ล่างล่างเหรอไม่ใช่ตรงกลางเหรอ
ปรับกูปรับกราฟิกเต็มเพื่อความมืดดีกว่า
โอ้โอเคอันล่างจริงด้วย สอง
นี่กูปรับกราฟิกเอ้ยไอ้เหี้ยไม่เอากราฟิกเต็มดีกว่ามืดเกิน
สาม สี่ สอง โอเคปื้มกดเลย
ครบเลย
เหยียดแหมอันนี้กดของกูกดห้าของกูกดห้าครั้งของมึงกดอันบน
เหี้ยห้า
สอง สาม โอเคปื้ม
ฝั่งแรปเตอร์กดโคตรเยอะฝั่งกูไม่ต้องกดเลยเลย
โอ้ได้แล้ว
อ้าว
yes อันนี้แหละต่อไป
เจอทหารแน่ไอ้กิ้งก่า แบบ
<laughs> เฮ้ยนี่ไงกล้าต่อไปมึงต้องอยู่ในไฟนะเว้ยไม่งั้นมึงจะหนาวตายเอ้ยมันไม่หนาวตาย
ทำไมกูรู้สึกว่า